บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ นี่ฮะจากถ้ำน้ำลอดเรามาเจอกล้วยฉาบอารมณ์ดีใช่ไหมสวัสดีครับพี่จิ๋ม
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือกล้วยที่ใหญ่มากนี่คือกล้วยหอมทองนะครับ วันนี้เราจะทำกล้วยฉาบ
รสเค็มค่ะใช่ค่ะ
รสเค็ม ปกติเขาจะฉาบน้ำตาลแต่ว่าวันนี้ลองอีกแบบหนึ่งมาทำยังไงครับพี่จิ๋มสอนผมหน่อยครับ อันนี้คือน้ำอะไรครับที่เรามาแช่กัน
อันนี้จะเป็นกรดมะนาวหรือว่าใช้น้ำมะนาวก็ได้ค่ะมันจะช่วยกัด
กรดมะนาว
ยางให้มันออกอะค่ะ
อ๋อ ให้ยางมันหลุดออกไป
ค่ะ
อันนี้คือง่ายแล้วนะครับพี่จิ๋ม
ง่ายค่ะ
อันนี้คือง่ายแล้วครับ ที่เขาบอกว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยอันนี้ไม่จริงฮะถ้าปอกกล้วยหามไม่จริงฮะ เสด็จน้ำเสร็จเรียบร้อยเราจะไปทอดกันแล้วนะฮะ โอ้ สไลด์ยาวสวยมากอันนี้คือมืออาชีพ
วางแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อวางแบบนี้โอเค อุ้ย
ระวังนิ้วนะคะ
ปึ๊บนิ้วหายไปแล้วเหลือแค่นี้ตายแล้วไม่คิดว่าจะเล่นเหมือนกัน แล้วอย่างการทำเค็มอะครับพี่จิ๋ม
เนี่ยค่ะเราจะ
อันนี้คืออะไรครับ
น้ำเกลือค่ะ
เราใส่ลงไปเลยครับ
ใส่เลยค่ะ
แค่นี้เค็มแล้วเหรอ
เพราะว่าเราละลายเกลือมันเข้มค่ะ
เอาเราใส่เกลือไปเยอะอ๋อ
เข้ม ค่ะ
แล้วก็ตกใจใส่เกลือไปแค่นี้ นี่โห มันเหลืองสวยเลยอ่ะผมกินเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะแต่ระวังร้อนนะคะ
อุ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ยใส่เกลือไปนิดเดียวจริงๆแต่ว่ารสชาติดีมาก เราทอดกล้วยอารมณ์ดีเสร็จแล้วนะครับเรามาอยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมสวัสดีครับแม่ยอง
สวัสดีค่ะ
แม่ยองจะมาสอนผมทำขนมอันนี้เรียกว่าอะไรครับแม่
อาลัวทุเรียนไส้ไข่เค็มค่ะ
อารัวทุเรียนใช่ไข่เค็มนี้โอ้โหเหมือนทุเรียนจริงๆเลยแต่ว่าผมจะปั้นเหมือนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เหมือนค่ะ
ปึ๊บ
แล้วก็น้ำตาลทรายขาว
อันนี้คือเราจะทำแป้งของเขาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุเรียน มันเป็นครีมเลยอ่ะผม
<laughs>
อย่าเพิ่ง พอเราใส่ทุเรียนเสร็จแล้วเราก็คลุกเลยนะครับเรากวนเขาตีไปเรื่อยๆๆๆๆ
ก็เอาไปลงโตปั่น
ๆๆๆๆ ไปโถปั่น
ใช่ค่ะ
จนแป้งมันเซ็ตตัวได้ที่เป็นก้อนเพื่อจะได้ปั้นง่ายๆเดี๋ยวเราขอดูแบบที่ทำเสร็จแล้ว
ใช่
นี่ฮะ เราใส่สีลงไปด้วยเพื่อความสวยงามอันนี้คืออะไรแม่คือมันแป้งเดียวกันแต่แค่คนละสี
ใช่ แป้งเดียวกันแต่คนละสีนี่คือตัวนี้มันเขาเรียกอะไรมัน
อ๋อเราไม่ได้ใส่สีลงไป อ๋อ
เหมือนถ้าเป็นดอกไม้ก็เรียกเกสร <laughs>
ถ้าเป็นดอกไม้เขาเรียกว่าเกสรแต่ถ้าเป็นทุเรียนเขาเรียกอะไร
ใช่เขาเรียกเกสร ก็เหมือนทุเรียนก็เรียกอะไรอ่ะ
ถ้าคิดออกส่งคำตอบเข้ามานะ <laughs> เอามาลองกันดีกว่า
เนี่ย
กดมันเข้าไป
กดมันเข้าไป
กดมันเข้าไปนะครับอย่างนี้นะแม่โอ้ไข่เค็มเขาใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ย จะเต็มแม่พิมพ์อยู่แล้วอ่ะ ออกมา เอ้ยดื้อแม่มันดื้อออกมาแล้ว
แต่งหน่อยนึง
เฮ้ยทำไมไส้ผมแตกวะแม่ ไม่เป็นไรนะมือใหม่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  เหมือนทุเรียนไหม เหมือนไหม
เหมือนลูกเหมือน
อุ้ยแม่ปากหวาน <laughs> ถ้าจะให้ดีคืออบอีกสักครั้ง
ใช่ค่ะถ้าเราเอาไปเก็บไว้ได้2 วันถ้าเราไม่อบก็กินทันทีก็ได้
อืม อืม อ๋อ อืม
ไข่เค็มนี่มันจะตัดเลี่ยน
อืม
กลมกล่อมไหมติดเหงือก
อืม มันติดฟันแม่กินแล้วมันติดฟัน อร่อยมาก วันนี้นะครับผมนอนที่บ้านถ้ำผึ้งโฮมสเตย์แล้วก็มีอาหารที่คนในชุมชนเนี่ยเขาทำมาเลี้ยง แกงคั่วไส้ปุดกับปลาย่างไส้ปุดเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นนะว่ามันคืออันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าให้พูดได้เห็นภาพผมว่ามันหน้าตาคล้ายๆกับแบบเหมือนสายบัวหรืออะไรประมาณนี้นะแต่ว่ามาลองชิมดีกว่าว่าไส้ปุดของเขาเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ถ้าพูดให้นึกออกเลยนะจะเหมือนแกงไตปลาอะไรประมาณนี้เลยอร่อย โอ้อร่อยจังเลย <laughs> กบอร่อยจังเลยผมรู้อย่างนี้กินตั้งนานแล้ว แกงส้มอร่อยมาก น้ำพริกมะอึกน้ำพริกมะอึกนะครับมันจะเป็นลูกส้มๆนิ้วประมาณเท่านิ้วโป้งผมนะ กลิ่นมันเหมือนแบบน้ำพริกกะปิเลย อาหารเขา อร่อยทุกอย่าง นอกจากอาหารที่อร่อยแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาขึ้นเขาที่นี่ฮะไปดูทะเลหมอกยามเช้าแต่ขอนะฝนจะตกเลยเดี๋ยวคืนนี้จะนอนโฮมสเตย์ที่นี่จะได้สัมผัสบรรยากาศถึงผู้คนในชุมชนตอนนี้เนี่ยขอผมไปกิน เบิ้ลจานที่2ก่อน ไป กินข้าวดีกว่า
ที่ขึ้นเขาประมาณกิโลเศษ
อ๋อ แต่ว่าอีกโลเดียวโลสุดท้ายจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับผม
โอ้ ตื่นเต้น
เมื่อเช้านี้ผมอาบน้ำที่นี่หนาวไม่มีน้ำมนต์ตัด
โอ้สู้เลยตอนแรกง่วงๆนี่สาดว่าผมตื่นเลย
ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยทุกการเดินทาง
เดี๋ยวคุยกันต่อนะคะ
เพื่อความปลอดภัยค่ะคุณแม่
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะแม่เกือบลืม small talk แน่ แล้วลูกรู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งนะที่ทำให้เราเนี่ยสูญเสียสมาธิในการขับรถจนทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นก็คือการที่เราใช้โทรศัพท์ขณะที่เราขับรถนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยใช้มือถือโทรศัพท์นะคะหรือใช้อุปกรณ์เสริมก็ล้วนแล้วแต่เสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเพราะพฤติกรรมเหล่านี้นะคะทำให้ผู้ขับขี่สูญเสียสมาธิและต้องละสายตาจากถนนนั่นเองค่ะ ผู้ใช้อุปกรณ์เสริมมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าการขับขี่ปกติ 4 เท่า ผู้ที่ไม่ใช้อุปกรณ์เสริมมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าการขับขี่ปกติถึง 5 เท่าค่ะ
ถ้าคุยโทรศัพท์ตอนขับรถ ตำรวจจะจับไหมคะ
จับสิคะ แต่ถึงจะมีกฎหมายระบุบทลงโทษที่ชัดเจนเรื่องการคุยโทรศัพท์และเล่นโซเชียลมีเดียขณะขับรถแต่ก็ยังมีผู้ขับขี่หลายคนฝ่าฝืนหากจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ในขณะขับรถควรจอดรถข้างทางในที่ที่ปลอดภัยแล้วจึงโทร หากอยู่ในที่ที่รถติดหรือจำเป็นต้องขับรถต่อไปเราก็ควรขับรถชิดซ้ายชะลอความเร็วและเตรียมอุปกรณ์เสริมให้พร้อมค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะเราต้องบอกคนที่กำลังคุยกับเราค่ะว่าเรากำลังขับรถอยู่นะคะและควรจะใช้เวลาในการพูดคุยให้สั้นที่สุดนั่นเองค่ะส่วนตอนนี้นี่คุณแม่พร้อมแล้วงั้นคุณแม่ไปแล้วนะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ